เมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งมีความใฝ่ฝันอยากเปิดร้านช็อกโกแลตของตัวเอง แต่ว่าเส้นทางธุรกิจของเขามันกลับไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะมีร้านช็อกโกแลตคู่แข่งที่พยายามขัดขวางทุกวิถีทางไม่ให้เขาสามารถเปิดร้านได้ สุดท้ายแล้วชายหนุ่มคนนี้จะสามารถหาทางออกได้หรือไม่ เชิญมารับชมกันเลยครับกับภาพยนตร์เรื่องพระดาหน เอ้ย Wonka เรื่องราวได้เริ่มมาที่วิลลี่ Wonka เด็กหนุ่มผู้มีความฝันอยากเปิดร้านช็อกโกแลต เขานั่งเรือมายังกรุงลอนดอน และพยายามมองหาร้านเช่าที่ยังว่างอยู่ในแกลเลอรี่กรูเม่ห้างที่เต็มไปด้วยร้านช็อกโกแลตชื่อดังและยิ่งใหญ่ที่สุดในกรุงลอนดอน Wonka ได้วาดฝันเอาไว้ว่าตัวเองจะต้องมาเปิดร้านช็อกโกแลตที่นี่ แต่ว่าตำรวจก็มาสะกิดซะก่อน และชี้ไปที่ป้ายบอกว่าห้ามฝันกลางวัน พร้อมกับเสียค่าปรับเป็นเงินจำนวนสามเหรียญ จากนั้น Wonka ก็เดินห่อเหี่ยวไปยังโถงยาวและเจอกับหญิงคนหนึ่งที่เข้ามาขอเงิน ซึ่งเขาก็ให้ไปด้วยความใจดีจนตัวเองนั้นเหลือเงินอยู่แค่หนึ่งเหรียญ แต่ว่าเขาก็ดันทำเหรียญสุดท้ายนั้นตกท่อไปซะก่อน Wonka ที่ไม่เหลืออะไรเลยจึงไปนั่งอยู่บนเก้าอี้สาธารณะ และได้พบกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าบริเชอร์ พอบริเชอร์เห็นว่า Wonka นั้นยังไม่มีที่อยู่อาศัย จึงพาเขาไปยังหอพักของคุณนายสครับบิดและบอกกับคุณนายว่าตอนนี้ Wonka กำลังต้องการความช่วยเหลือ แต่ Wonka ก็โอ้อวดไปว่าเขาต้องการความช่วยเหลือแค่วันนี้เท่านั้น พอถึงพรุ่งนี้เขาจะกลายเป็นเศรษฐี เนื่องจากเขาเป็นทั้งนักมายากล นักประดิษฐ์ และนักทำช็อกโกแลต พร้อมกับคิดจะโชว์มายากลให้คุณนายสครับบิดเห็น แต่ว่ามันก็ดันออกมาผิดพลาดทุกครั้งและไม่มีโชว์อะไรสำเร็จเลย คุณนายสครับบิดที่เห็นถึงความตั้งใจ จึงบอกว่าไม่ต้องแสดงอะไรแล้ว และจะให้ Wonka ได้เช่าห้องพักที่นี่ในราคาแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้น ส่วนเรื่องเงินค่อยหามาจ่ายพรุ่งนี้ตอนเย็นก็ได้ พร้อมกับเอาสัญญาออกมาให้ Wonka เซ็นทันที ซึ่งในระหว่างนั้นเด็กกำพร้าชื่อว่านูเดิลที่คุณนายสครับบิดเก็บมาเลี้ยง เธอก็พยายามเตือน Wonka ว่าให้อ่านใบสัญญาให้หมดก่อน พอ Wonka ดึงใบสัญญาออกมาก็เห็นว่ามันมีจำนวนเยอะมาก แต่เขาก็ไม่ได้อ่านมันและตัดสินใจเซ็นสัญญานั้นไปทันที จนสุดท้ายแล้ว Wonka ก็ได้ที่พักมาในราคาที่ถูกมากๆ และหลังจากที่คุณนายสครับบิดส่ง Wonka เข้าห้องเสร็จ เธอก็รีบออกไปหานูเดิลด้วยความโมโห แล้วจับเข้าไปขังไว้ในห้องมืด เพื่อเป็นการลงโทษที่บังอาจเข้ามายุ่งกับธุรกิจของเธอ เช้าวันต่อมา Wonka ก็ได้เดินทางไปที่แกลเลอรี่กรูเม่อีกครั้ง แล้วทำการแสดงมายากลช็อกโกแลตบินได้ ซึ่งผู้ชมแถวนั้นก็ต่างให้ความสนใจกันอย่างมาก จนกระทั่งอาเธอร์สลักเวิร์ดได้เห็นเข้า ซึ่งเขาคือเจ้าของแบรนด์ช็อกโกแลตที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ใครๆก็ต่างรู้จักและกินช็อกโกแลตของเขา พอสลักเวิร์ดเห็นว่า Wonka กำลังคิดจะเข้ามาแย่งส่วนแบ่งการตลาด เขาก็ไม่รอช้ารีบสั่งให้เลขาโทรแจ้งตำรวจให้มาจับตัว Wonka ทันที จากนั้นเมื่อ Wonka ได้เชิญชวนให้ทุกคนมาลองชิมช็อกโกแลตของตัวเอง สลักเวิร์ดก็เข้ามาหาพร้อมกับพันธมิตรอีกสองคน คือฟิกเกิลกรูเบอร์และพลอตโนส ทั้งสามคนต่างก็เป็นผู้ขายช็อกโกแลตรายใหญ่ของเมืองนี้ และขอลองชิมช็อกโกแลตของ Wonka ดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง พอกินมันเข้าไปแล้วทั้งสามคนก็รู้สึกทึ่งในรสชาติที่แสนอร่อย แต่กลับโกหกมันออกมาว่าเป็นช็อกโกแลตที่ไม่ได้เรื่อง แต่ทันใดนั้นทั้งสามคนก็เริ่มลอยขึ้นไปบนอากาศ เนื่องจาก Wonka ใส่ส่วนผสมของแมลงดอกไม้เข้าไป มันมีคุณสมบัติทำให้คนที่กินช็อกโกแลตนี้สามารถบินได้ และพอคนแถวนั้นได้เห็นถึงความน่าทึ่งของช็อกโกแลตนี้ ก็ต่างแย่งกันซื้อจนขายดิบขายดี และลอยเล่นกันอยู่กลางอากาศกันอย่างสนุก แต่ว่าในระหว่างนั้นตำรวจก็ได้พากันเดินทางมาถึง แล้วสั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันออกไปจนทุกอย่างกลับมาอยู่ในสภาพปกติตำรวจบอกว่าเขาได้รับแจ้งว่าวองก้านั้นทำให้ธุรกิจอื่นหยุดชะงัก ดังนั้นวองก้าจึงจะต้องถูกยึดเงินที่เพิ่งขายช็อกโกแลตมาได้ ซึ่งวองก้าก็ไม่มีทางเลือกและขอร้องกับตำรวจว่าขอเขาเก็บไว้สักหนึ่งเหรียญ เพราะจำเป็นจะต้องเอาไปจ่ายค่าห้องตอนเย็นนี้ ซึ่งตำรวจก็ยอมควักเงินให้ สุดท้ายแล้ววองก้าจึงเหลือเงินติดตัวกลับไปเพียงแค่เหรียญเดียว จากนั้นเมื่อเขากลับไปถึงห้องเช่า และเตรียมตัวจ่ายค่าเช่าให้กับคุณนายสครับบิดแต่ว่าคุณนายก็ใช้แผนการเจ้าเล่ห์ที่ได้วางเอาไว้ตั้งแต่แรก เธอคิดเงินตั้งแต่ค่าเดินขึ้นลงบันไดตามจำนวนขั้น ยันการใช้สบู่อาบน้ำและสิ่งของต่างๆ เพราะทุกอย่างถูกเขียนเอาไว้ในใบสัญญาหมดแล้ว รวมทั้งหมดเป็นเงิน หนึ่งหมื่น เหรียญที่วองก้าจะต้องจ่ายให้กับเธอ ซึ่งวองก้าก็ไม่ได้มีเงินขนาดนั้น และไม่รู้ว่าจะต้องไปหาที่ไหน ทำให้เขาจึงจะต้องทำงานในโรงซักรีดของคุณนายสครับบิดเพื่อใช้หนี้ โดยได้ค่าตอบแทนเพียงวันละหนึ่งเหรียญ และต้องทำงานอยู่ที่นี่เป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี สี่ เดือน สิบหก วันจากนั้นเขาก็ถูกส่งลงไปยังห้องซักรีด และได้เจอกับผู้คนอีกมากมายที่อยู่ข้างล่างนั่น ทั้งอดีตนักบัญชีชื่ออาบาคัสครันช์ ช่างประปาชื่อว่าไพเพิลเบนท์ พนักงานสลับสายโทรศัพท์ชื่อลอตตี้เบล และนักแสดงตลกแลลี่ชัคเคอร์เวิร์ด ซึ่งทุกคนล้วนแต่ตกเป็นเหยื่อของคุณนายสครับบิดกันทั้งนั้น เพราะไม่ได้อ่านใบสัญญาให้ดีก่อน หวังเพียงแค่อยากจะได้ห้องเช่าราคาถูก วองก้าคิดที่จะหาทางหนีออกไป แต่ทุกคนก็บอกว่าพวกเขาพยายามมาหลายวิธีแล้ว ซึ่งไม่มีทางไหนที่จะสามารถไปจากที่นี่ได้ แถมคุณนายสครับบิดก็ยังคอยมาเช็คชื่อทุกๆเย็น ถ้าหากมีใครหายตัวไปเธอก็จะแจ้งตำรวจและคิดค่าเสียหายเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น เหรียญ พอคุยกันเสร็จทุกคนก็ทำงานกันต่อ โดยที่อาบาคัสนั้นจะให้วองก้าทำหน้าที่อยู่ในโรงสบู่ แล้วทุกคนก็ต่างเริ่มทำหน้าที่ของตัวเองอย่างแข่งขัน แม้ว่าพวกเขานั้นจะไม่ได้อยากทำเลยก็ตาม แต่เพราะสัญญาที่เผลอเซ็นไปแล้วทำให้ไม่มีทางเลือกและต้องอยู่ชดใช้หนี้ให้หมดจากนั้นพอเลิกงานเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกลับไปเข้าห้องของตัวเอง พอวองก้าเข้าไปถึงยังห้องแห่งใหม่ของเขา ซึ่งมันถูกจัดเตรียมเอาไว้สำหรับพนักงาน นูเดิลก็ตามเข้ามาหาพร้อมกับพูดว่า เธออุตส่าห์เตือนไว้แล้วว่าให้อ่านใบสัญญาให้หมดก่อน แต่วองก้าก็บอกว่าเขานั้นอ่านหนังสือไม่ออกก็เลยไม่เข้าใจสิ่งที่เขียนอยู่ในใบสัญญาพอนูเดิลได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเห็นใจ พร้อมกับบอกว่าตอนนี้เธอเองก็ติดหนี้คุณนายสครับบิดอยู่ สามหมื่น เหรียญ ทั้งที่เธอเป็นลูกบุญธรรมและถูกนางเก็บมาเลี้ยง แต่ว่านางก็คิดค่าเลี้ยงดูด้วย และบังคับให้เธอต้องทำงานชดใช้หนี้ให้หมด วองก้าที่ได้ฟังเรื่องราวอันน่าเศร้าของนูเดิล เขาก็เลยชวนให้เธอมากินช็อกโกแลตที่แสนอร่อย พร้อมกับเปิดกล่องใบหนึ่งออกมา เผยให้เห็นถึงอุปกรณ์ทำช็อกโกแลตขนาดจิ๋วที่ถูกซ่อนอยู่ในนั้น วองกาเล่าว่าในอดีตเขานั้นอยากเป็นนักมายากล และมักจะหากลใหม่ๆมาเล่นให้แม่ดูอยู่เสมอ แต่เขาก็ได้รู้ความจริงว่ากลที่ดีที่สุดคือการทำช็อกโกแลตต่างหาก แม่ของเขามีเงินไม่มากก็เลยต้องหาผลโกโก้มาเก็บไว้ทีละนิด พอถึงวันครบรอบวันเกิดของเขาก็จะสามารถทำช็อกโกแลตได้หนึ่งแท่งพอดี เขาในวัยเด็กชมว่าช็อกโกแลตของแม่นั้นอร่อยที่สุด แต่แม่ก็บอกว่าช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดอยู่ที่แกลเลอรี่กรูเม่ และเธอก็มีความลับบางอย่างอยากจะบอกให้รู้ เพียงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาทำให้เขาจึงมีความใฝ่ฝันตั้งแต่ตอนนั้น ว่าอยากจะเดินทางไปที่แกลเลอรี่กรูเม่แล้วเปิดร้านช็อกโกแลตของตัวเอง พอหลังจากที่แม่ป่วยและเสียไป วองก้าก็เหลือเพียงแค่ช็อกโกแลตชิ้นสุดท้ายที่แม่ทำให้เท่านั้น และแม่ก็ยังไม่ได้บอกความลับที่สัญญาเอาไว้เลย เขาจึงเชื่อว่าสักวันหนึ่งถ้าหากเขาสามารถทำให้ช็อกโกแลตของตัวเองกลายเป็นที่นิยมได้ บางทีแม่ก็อาจจะปรากฏตัวมาหาเพื่อบอกความลับให้กับเขา แล้ววองก้าก็เอาช็อกโกแลตที่เพิ่งทำเสร็จให้นูเดิลลองกิน แต่พอนูเดิลกินมันเข้าไปแล้ว เธอก็รู้สึกเสียใจที่ได้กินช็อกโกแลตชิ้นนี้ เพราะมันอร่อยมากจนเธออยากจะกินอีกทุกๆวัน ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้ วองก้าก็เลยเสนอว่าเขาจะให้เธอได้กินช็อกโกแลตตลอดชีวิต ถ้าหากนูเดิลสามารถพาเขาหนีออกไปจากที่นี่ได้ เพราะเขาจะได้ออกไปขายช็อกโกแลตแล้วหาเงินมาใช้หนี้ให้กับคุณนายสครับบิด ทันใดนั้นนูเดิลก็มีไอเดียบางอย่าง เธอเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง คนชนชั้นสูงได้มาที่ร้านของคุณนายสครับบิด และนางก็คอยเอาอกเอาใจชนชั้นสูงคนนั้นเป็นอย่างดี ดังนั้นถ้าหากให้คนชนชั้นสูงมาหาคุณนายอีกครั้ง ก็อาจจะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของคุณนายได้แล้วใช้โอกาสนี้หนีออกไป ทางด้านของสลักเวิร์ดกรูเบอร์และพอตโนส พวกเขาก็เรียกให้ผู้บังคับการตำรวจมารับสินบนเป็นช็อกโกแลต เพื่อแลกกับการทำให้วองก้าไม่สามารถขายช็อกโกแลตในเมืองนี้ได้ ซึ่งถ้าหากผู้การยอมรับข้อเสนอก็จะได้รับช็อกโกแลตไปกินฟรีอย่างจุใจ ทำให้ผู้การที่ได้ยินแบบนั้นจึงอดใจไม่ไหว และตกลงรับงานนี้ทันที ต่อจากนั้นเมื่อถึงเวลาที่บลีเชอร์จะต้องมาเช็คชื่อพนักงานซักรีด วองก้าก็ทำตามแผนการที่วางไว้ โดยการพูดกล่อมหูบิเชอร์ บอกว่าที่จริงแล้วคุณนายสครับบิดนั้นกำลังแอบชอบบิเชอร์อยู่ ถ้าหากลองแต่งตัวดีๆเข้าไปหาคุณนายบางทีก็อาจจะทำให้คุณนายประทับใจ ส่วนทางฝั่งของนูเดิลเธอก็แกล้งเอาภาพสเก็ตปลอมไปให้กับคุณนายสครับบิดดู บอกว่าเธอได้ไปรู้ความจริงมาว่าบิเชอร์นั้นคือชนชั้นสูงของราชวงศ์บาวาเรียน และเมื่อบิเชอร์ได้ไปอาบน้ำแต่งตัวหล่อมาหาคุณนายสครับบิดพร้อมกับพยายามโปรยเสน่ห์ใส่นางเต็มที่ คุณนายสครับบิดจึงรู้สึกอ่อนไหว และเริ่มเชื่อแล้วว่าบางทีบิเชอร์อาจจะเป็นชนชั้นสูงจริงๆ จากนั้นวองก้าก็ได้สร้างเครื่องซักรีดอัตโนมัติขึ้นมา โดยให้หมาของบริเชอร์มาเป็นตัวช่วย เพียงแค่มันออกแรงวิ่งทุกอย่างก็จะทำงานอัตโนมัติ โดยไม่ต้องให้มีคนมาคอยทำงานหนักอีก เขาจะได้ใช้เวลาที่เหลือนี้แอบออกไปขายช็อกโกแลตข้างนอก และในระหว่างที่คุณนายสครับบิดกับบีเชอร์กำลังสวีทกันอยู่ Wonka ก็เข้าไปหลบในกองผ้าบนรถเข็น แล้วให้นูเดิลพาออกไปข้างนอกโดยไม่มีใครทันสังเกต และเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผนแล้ว พอ Wonka ได้หยิบโหลช็อกโกแลตออกมาดู ก็ปรากฏว่าตอนนี้ช็อกโกแลตของเขามันได้หายไปจนหมด เขาคิดว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของคนแคระผมสีเขียวตัวสีส้มที่มีชื่อว่าอุมป้าลุมป้าแน่ เพราะมักจะมาขโมยเอาช็อกโกแลตของเขาไปประจำ Wonka ก็เลยจะต้องทำช็อกโกแลตขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แต่ปัญหาก็คือนมที่ใช้ในการทำมันไม่ใช่นมทั่วไป เพราะต้องใช้นมของยีราฟเท่านั้น นูเดิลจึงบอกว่าที่สวนสัตว์ของเมืองนี้มียีราฟอยู่ตัวหนึ่ง แต่มันมียามคอยเฝ้าอยู่หน้าสวนสัตว์และคงไม่มีทางเข้าไปได้ง่าย Wonka ก็เลยงัดไม้เด็ดของเขาออกมา ซึ่งเขายังเหลือช็อกโกแลตอยู่ชิ้นหนึ่งที่เก็บซ่อนเอาไว้ และจะใช้มันเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของยาม จากนั้นนูเดิลก็เอาช็อกโกแลตชิ้นนั้นไปมอบให้กับยาม บอกว่าผู้บริหารของสวนสัตว์แห่งนี้ฝากมาให้ เพราะเห็นว่าเขาตั้งอกตั้งใจทำงานเป็นอย่างดี และเมื่อยามคนนั้นได้กินช็อกโกแลตของ Wonka เข้าไปแล้ว เขาก็เริ่มเกิดอาการเมาเพราะ Wonka แอบใส่แอลกอฮอล์ลงไปเป็นส่วนผสม พอยามเมาจนหลับไปทั้งคู่ก็แอบพากันเข้าไปยังห้องของยีราฟและสามารถรีดนมของยีราฟตัวนั้นมาได้สำเร็จ แต่ระหว่างทางกลับผู้การตำรวจที่รับสินบนจากสลักเวิร์ดเขาก็บังเอิญมาเจอกับ Wonka เข้าพอดี จึงจับ Wonka มากดน้ำพร้อมกับขู่ว่าห้ามขายช็อกโกแลตในเมืองนี้อีกทำไมอย่างนั้นจะโดนเล่นงานหนักมากกว่านี้แน่ หลังจากนั้นเมื่อ Wonka กลับไปถึงยังห้องซักผ้าแล้วอาบาคัสก็ถาม Wonka ว่าแอบหนีไปไหนมา ซึ่ง Wonka ก็บอกว่าเขากำลังวางแผนไปขายช็อกโกแลตเพื่อหาเงินมาใช้หนี้อาบาคัสที่ได้ยินแบบนั้นจึงถามต่อทันที ว่าถูกผู้การตำรวจกลั่นแกล้งมาด้วยใช่หรือเปล่า เพราะก่อนหน้าที่เขาจะถูกจับมาที่นี่ เขาเคยเป็นนักบัญชีให้กับสลักเวิร์ด มีอยู่วันหนึ่งเขาได้เข้าไปในห้องของสลักเวิร์ดเพื่อจะให้เซ็นเอกสาร แต่ว่าดันเจอสมุดบัญชีสองเล่มที่วางอยู่บนโต๊ะ เล่มหนึ่งสำหรับเอาไว้หลอกทางการ ส่วนอีกเล่มคือของจริงที่บันทึกทุกอย่างเอาไว้ พอเขาเปิดดูเล่มจริงก็ได้รู้ว่าสลักเวิร์ดและเหล่าพันธมิตรนั้นร่วมมือกันใช้วิธีเจือจางช็อกโกแลตให้เข้มข้นน้อยลง แล้วกักเก็บส่วนเกินเอาไว้ในห้องนิรภัยใต้โบสถ์ มีพระคอยเป็นยามเฝ้าอยู่ตลอดเวลาเพราะรับสินบนเป็นช็อกโกแลตจากสามคนนั้น และผู้การตำรวจก็เป็นหนึ่งในคนที่รับสินบนด้วย ส่วนทางที่จะเข้าไปถึงในห้องนิรภัยได้ มีทางเดียวคือต้องลงลิฟต์ลับไปยังชั้นใต้ดิน และต้องผ่านด่านสตรีเหล็กผู้แข็งแกร่ง ที่เป็นคนถือกุญแจห้องนิรภัยอยู่ ช็อกโกแลตหลายพันแกลลอนถูกเก็บเอาไว้ในนั้นเพื่อใช้เป็นสินบนในการจ่ายให้กับการทุจริตต่างๆ รวมถึงคอยจัดการกับคู่แข่งคนอื่นๆที่คิดจะเข้ามาแย่งส่วนแบ่งการตลาดไป ซึ่งหลังจากที่อบาคัสได้รู้ความลับของสลักเวิร์ด เขาก็โดนจับได้และถูกไล่ออกจากบริษัททันที สุดท้ายแล้วก็เลยต้องมาตกชะตากรรมในโรงซักรีดแห่งนี้ จากนั้นพอตกดึกขณะที่ทุกคนแยกย้ายกันกลับเข้าห้องของตัวเองไปแล้ว Wonka ก็มอบช็อกโกแลตให้กับนูเดิลตามสัญญา เพื่อเป็นรางวัลตอบแทนที่เธอพาเขาหนีออกไปข้างนอก ส่วนนูเดิลก็เขียนตัวอักษรแล้วส่งมันไปให้กับ Wonka เพื่อจะได้สอนให้ Wonka อ่านหนังสือออก รวมถึงสมาชิกทุกคนก็มาช่วยวางแผนกัน เพื่อจะแอบหาทางหนีออกไปช่วย Wonka ขายช็อกโกแลตด้วย จะได้มีเงินมาใช้หนี้คุณนายสครับบิดแล้วทุกคนก็จะได้เป็นอิสระสักที จากนั้นวองก้าก็เริ่มแผนการที่จะทำให้ช็อกโกแลตของเขากลายเป็นที่รู้จัก โดยการเอาไปให้คนในลอนดอนได้ลิ้มรสแล้วคอยหลบหนีเหล่าตำรวจผ่านทางท่อระบายน้ำซึ่งมันเชื่อมหากันไปทั่วทั้งเมือง ผู้บังคับการตำรวจพยายามอย่างมากในการตามจับตัววองก้า แต่ก็ไม่สามารถไล่ตามทันสักที เพราะวองก้านั้นหายตัวไปอย่างรวดเร็วหลังจากที่ขายช็อกโกแลตเสร็จแล้ว และในทางกลับกันผู้การก็เริ่มมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น เพราะตอนนี้ติดช็อกโกแลตมากจนกินมันไม่หยุด กระทั่งในวันหนึ่งผู้การได้ทราบมาว่าวองก้าใช้วิธีหลบหนีไปตามท่อระบายน้ำด้วยเหตุนี้วองก้าจึงสามารถโผล่ไปที่ไหนก็ได้ทั่วทั้งเมือง ผู้การจึงสั่งให้ตำรวจคอยตรวจดูตามท่อระบายน้ำเพื่อจับตัววองก้ามาให้ได้ พอตกกลางคืนขณะที่วองก้ากำลังหลับอยู่ อุมป้าลุมป้าก็ได้โผล่ออกมาเพื่อจะขโมยช็อกโกแลตเหมือนเคย แต่ว่าเขาก็ดันติดกับเข้าซะก่อนทำให้วองก้าจึงสามารถจับตัวอุมป้าลุมป้าได้แล้ว วองก้าถามว่าทำไมถึงต้องชอบเข้ามาขโมยช็อกโกแลตของเขาด้วย ซึ่งอุมป้าลุมป้าก็บอกว่ามันเป็นความผิดของวองก้าที่ไปขโมยผลโกโก้ในลุมป้าแลนด์บ้านเกิดของเขามาก่อน ในวันนั้นขณะที่เขากำลังเฝ้าต้นโกโก้อยู่และเผลอหลับไป วองก้าได้แอบเข้ามาขโมยผลโกโก้ทำให้เขาจึงถูกขับไล่ออกจากลุมป้าแลนด์เพื่อไปตามเอาผลโกโก้นั้นกลับมาให้ได้ หนึ่งพัน เท่าถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะไม่มีโอกาสได้กลับไปอีกพอเล่าทุกอย่างเสร็จ อุมป้าลุมป้าก็ขอให้ปล่อยตัวเขาออกไปจากโหลก่อน แล้วค่อยมาเจรจากันอย่างเป็นมิตร แต่ว่าพอวองก้าได้ปล่อยตัวอุมป้าลุมป้าออกมาข้างนอกแล้ว เขาก็ถูกอุมป้าลุมป้าจัดการทันที แล้วขโมยเอาช็อกโกแลตหนีไปได้สำเร็จอีกครั้ง ในวันต่อมาวองก้าก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้นูเดิลฟัง บอกว่าคนแคระผมสีเขียวตัวสีส้มมาขโมยช็อกโกแลตไปอีกแล้ว ซึ่งทางนูเดิลและพนักงานซักรีดก็ไม่มีใครยอมเชื่อ เพราะไม่คิดว่ามันจะมีคนแคระแบบนี้อยู่จริงๆ แต่นูเดิลก็บอกว่าเรื่องนั้นมันไม่ใช่ปัญหา เพราะวันนี้ทุกคนไม่ได้จะมาขายช็อกโกแลต แล้วนูเดิลก็ชูกุญแจร้านในแกลเลอรี่กรูเม่ขึ้นมา ซึ่งมันก็คือร้านที่วองก้าใฝ่ฝันอยากเป็นเจ้าของ พร้อมกับพาเขาไปยังที่นั่นเพื่อจะให้วองก้าได้เปิดร้านช็อกโกแลตของตัวเองตามความฝัน ตอนนี้ร้านมันเก่าและผุพังไปหมด ทำให้ราคาเช่าจึงถูกลง นูเดิลก็เลยคิดจะให้วองก้าได้เปิดร้านอยู่ที่นี่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อไม่ให้พวกสลักเวิร์ดมาคอยรังแกได้อีก ในทางกลับกันตอนนี้พวกสลักเวิร์ดก็ได้รู้ความลับหมดแล้ว จากการรายงานของผู้การตำรวจ บอกว่าพวกวองก้ากำลังคิดจะเปิดร้านช็อกโกแลต และยังใช้ช่องทางท่อระบายน้ำในการเดินทางไปมาตามที่ต่างๆ ซึ่งแหล่งกบดานของพวกนั้นก็คือร้านซักรีดของคุณนายสครับบิด สลักเวิร์ดที่ได้รู้แบบนั้นจึงเพิ่มช็อกโกแลตเป็นค่าจ้างให้กับผู้การเพิ่มอีก เพื่อให้ผู้การหาทางกำจัดวองก้าออกไปให้ได้ แม้จะต้องใช้วิธีไหนก็ตาม ส่วนเขาก็เดินทางไปหาคุณนายสครับบิด แล้วเล่าเรื่องที่วองก้าแอบหนีไปขายช็อกโกแลตให้ฟัง พร้อมกับชวนให้คุณนายมาร่วมมือกับเขาเพื่อขัดขวางธุรกิจของวองก้า ต่อจากนั้นเมื่อร้านของวองก้าได้รับการตกแต่งจนเสร็จแล้ว พนักงานทุกคนก็ช่วยกันสร้างสรรค์ให้ร้านออกมาสวยงามดังเทพนิยาย วองก้าเปิดให้ผู้คนเข้ามาชมภายในร้านและลองชิมช็อกโกแลตของเขา พอทุกคนได้ชมการแสดงของวองก้าและบรรยากาศภายในร้านที่ทุกอย่างทำมาจากช็อกโกแลต พวกเขาก็ต่างชื่นชอบกันมากจนพากันแห่ซื้อกลับบ้าน แต่ทว่าหลังจากที่ชายคนหนึ่งได้กินช็อกโกแลตเข้าไป และกำลังจะเดินกลับออกจากร้าน จู่ๆเขาก็เห็นตัวเองผ่านกระจกว่าตอนนี้ผมของเขามันได้เปลี่ยนกลายเป็นสีน้ำเงิน แถมหนวดก็เริ่มงอกยาวออกมาจนกลายเป็นตัวประหลาด ซึ่งพอวองก้าเห็นแบบนั้นและลองกินช็อกโกแลตของตัวเองดู ก็ปรากฏว่ามันได้มีส่วนผสมของเหงื่อเยติอยู่ด้วยทำให้เขาจึงรู้สึกประหลาดใจอย่างมากที่มันมีส่วนผสมนี้ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนใส่ วองก้าจึงรีบบอกให้ทุกคนหยุดกินช็อกโกแลตทันที และชี้แจงกับทุกคนว่าดูเหมือนช็อกโกแลตมันจะมียาพิษ แต่ว่ามันก็ไม่ทันซะแล้ว ลูกค้าทุกคนเริ่มเกิดเอฟเฟกต์ต่างๆ จากการกินช็อกโกแลตของวองก้าทำให้พวกเขาจึงเกิดความไม่พอใจและเรียกร้องขอเงินคืน แถมยังพากันโยนข้าวของเพื่อทำลายร้านของวองก้าจนพังเละเทะไปหมด และในระหว่างนั้นโคมไฟที่ห้อยอยู่ด้านบนมันก็ได้ตกลงมาจนทำให้ร้านเกิดไฟไหม้ ซึ่งวองก้าก็ไม่สามารถทำอะไรได้ จึงได้แต่ยืนมองร้านของตัวเองถูกเผาจนทุกอย่างราบคาบเป็นหน้ากอง ในระหว่างที่วองก้ากำลังสิ้นหวังอยู่นั้น พวกสลักเวิร์ดก็ได้พากันเข้ามาหา บอกว่ามีข้อเสนอจะมายื่นให้ พวกเขาได้เตรียมเงินจำนวนมากเอาไว้ให้สำหรับนูเดิลและพนักงานของวองก้าทุกคน เพื่อให้สามารถใช้หนี้คุณนายสครับบิดและไม่ต้องทำงานอยู่ในโรงซักรีดอีก แต่มีข้อแม้คือวองก้าจะต้องเลิกทำช็อกโกแลตตลอดชีวิต พร้อมกับย้ายออกไปจากเมืองแห่งนี้ด้วย ซึ่งวองก้าก็ตัดสินใจทำตามข้อเสนอของสลักเวิร์ดเพราะอยากช่วยเหลือทุกคนให้เป็นอิสระ แล้วเขาก็ขึ้นเรือที่สลักเวิร์ดจ้างมาเพื่อออกเดินทางไปจากลอนดอนทันที และในระหว่างที่เรือกำลังแล่นออกไปนั้น วองก้าก็ได้เจอกับอุมป้าลุมป้าอีกครั้ง อุมป้าลุมป้าบอกว่าตอนนี้หนี้ของวองก้าใกล้จะหมดแล้ว เพียงแค่ให้ช็อกโกแลตกับเขาอีกแค่หนึ่งโหลสุดท้ายทุกอย่างก็จะหายกัน และในขณะที่วองก้ากำลังนั่งคิดทบทวนบางอย่างอยู่ เขาก็บังเอิญเห็นรอยแหวนบนมือที่มันติดมาจากตอนที่จับมือกับสลักเวิร์ด วองก้าจำได้ว่าสัญลักษณ์บนแหวนนี้ มันเหมือนกับแหวนที่นูเดิลห้อยคอเอาไว้ ซึ่งนูเดิลบอกว่าได้มันมาจากพ่อ บางทีนูเดิลกับสลักเวิร์ดอาจจะมีบางอย่างที่เชื่อมโยงกันอยู่ พอคิดได้แบบนั้นเขาก็ตัดสินใจว่าจะลองกลับไปหานูเดิล แต่ว่าเมื่อเข้าไปถึงยังห้องควบคุมเรือ ก็ปรากฏว่าตอนนี้กัปตันได้หายไปแล้ว แถมยังวางระเบิดทิ้งเอาไว้อีกด้วย อุมป้าลุมป้ากับวองก้าจึงรีบพากันหนีออกไปก่อนที่เรือลำนั้นมันจะระเบิด ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็คือแผนการของพวกสลักเวิร์ดที่ร่วมมือกับผู้การตำรวจ เพื่อจะกำจัดวองก้าให้หายไปจากโลกนี้ตลอดกาลในวันต่อมาคุณนายสครับบิดก็เรียกให้พนักงานทุกคนมารวมตัวกัน แล้วยกเลิกสัญญาเพื่อปล่อยให้เป็นอิสระทีละคน เนื่องจากตอนนี้สลักเวิร์ดได้จ่ายหนี้ทั้งหมดให้แล้ว เหลือเพียงแค่นูเดิลที่จะต้องอยู่กับคุณนายต่อ เพราะสลักเวิร์ดไม่ได้จ่ายหนี้ให้กับนูเดิลแต่กลับเอาเงินก้อนนั้นมาจ้างคุณนายสครับบิดให้เก็บนูเดิลไว้ใช้งานต่อไม่ให้ออกไปมีอิสระเหมือนคนอื่นข้างนอกจากนั้นในระหว่างที่นูเดิลกำลังถูกขังอยู่ในห้องจู่ๆวองก้าที่รอดจากการระเบิดได้ก็โผล่มาหาเพื่อจะช่วยนูเดิลหนีไปเพราะเขาเห็นว่าสลักเวิร์ดไม่ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ตั้งแต่แรกดังนั้นเขาเองก็จะไม่ทำตามเงื่อนไขเหมือนกันแล้ววองก้ากับพรรคพวกก็มาร่วมมือกันเพื่อจะหาทางแก้แค้นสลักเวิร์ดกับคุณนายสครับบิดตอนนี้สลักเวิร์ดมีคดีติดตัวมากมายทั้งเรื่องทำสมุดบัญชีปลอมและติดสินบนเจ้าหน้าที่เอาไว้ทั่วพวกเขาจึงคิดจะหาทางเข้าไปขโมยสมุดบัญชีในห้องนิรภัยเพื่อเปิดโปงความชั่วช้าของสลักเวิร์ดและเหล่าพันธมิตรต่อจากนั้นวองก้าก็เอาช็อกโกแลตที่มีแอลกอฮอล์ไปให้กับยามที่เฝ้าสวนสัตว์อีกครั้งและเมื่อยามได้กินช็อกโกแลตจนหลับไปแล้วพวกเขาก็แอบขโมยยีราฟออกมาเพื่อปล่อยให้มันเข้าไปสร้างความปั่นป่วนในโบสถ์จนกระทั่งหลวงพ่อได้โทรแจ้งไปยังสวนสัตว์ว่ามียีราฟกำลังอาละวาดโดยไม่รู้เลยว่าคนที่กำลังรับสายอยู่ก็คือพวกของวองก้าแล้วทุกคนก็แกล้งทำเป็นเจ้าหน้าที่เข้าไปจับตัวยีราฟในโบสถ์พร้อมกับใช้โอกาสนี้ให้วองก้ากับนูเดิลแอบลงไปในชั้นใต้ดินวองก้าได้เอาช็อกโกแลตที่มีแอลกอฮอล์ให้ทหารหญิงที่เฝ้าห้องนิรภัยกินด้วยจนทหารหญิงคนนั้นเกิดอาการเมาและเผลอหลับไปทำให้วองก้ากับนูเดิลจึงสามารถขโมยกุญแจและเปิดเข้าไปในห้องนิรภัยได้สำเร็จพอทั้งสองคนหาสมุดบัญชีของสลักเวิร์ดเจอแล้วแต่ทันใดนั้นสลักเวิร์ดกับพันธมิตรก็ได้ตามเข้ามาซะก่อนวองก้าจึงพูดกับสลักเวิร์ดว่าตอนนี้เขารู้ความจริงที่นูเดิลเป็นญาติของสลักเวิร์ดแล้วเพราะแหวนที่นูเดิลได้มาจากพ่อมันมีตราประทับเหมือนกับแหวนที่สลักเวิร์ดสวมอยู่ทำให้สลักเวิร์ดจึงยอมเผยความจริงว่าเขากับพ่อนูเดิลนั้นเป็นพี่น้องกันแต่อยู่มาวันหนึ่งพ่อของนูเดิลก็ทิ้งวงตระกูลแล้วหนีไปแต่งงานกับสาวคนจนธรรมดาหลังจากนั้นเมื่อพ่อของนูเดิลเสียชีวิตลงแม่คนจนก็หอบนูเดิลมาหาเขาเพื่อขอความช่วยเหลือเพราะไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกที่เพิ่งคลอดออกมาซึ่งเขาก็รับปากว่าจะช่วยดูแลนูเดิลให้เองแต่แอบเอาไปทิ้งลงทางท่อซักรีดของคุณนายสครับบิดจนสุดท้ายแล้วเธอก็เลยถูกคุณนายสครับบิดเก็บไปเลี้ยงแทนหลังจากนั้นพอแม่ของนูเดิลเดินทางมาหาเขาอีกครั้งเพื่อจะขอพบลูกเขาก็โกหกไปว่านูเดิลตายแล้วพร้อมกับให้เงินจำนวนหนึ่งกลับไปด้วยพอเล่าทุกอย่างจบแล้วสลักเวิร์ดก็สั่งให้ทั้งสองคนเข้าไปในห้องเก็บช็อกโกแลตเพื่อจะปล่อยช็อกโกแลตจำนวนมากออกมาท่วมจนทั้งสองคนจมตายคาห้องนั้นแต่ว่าก่อนที่ทั้งสองคนกำลังจะถูกขังวองกาก็ได้ขอให้สลักเวิร์ดช่วยบางอย่างเป็นครั้งสุดท้ายโดยการฝากช็อกโกแลตไปให้กับคนแคระผมสีเขียวตัวสีส้มเพราะมันเป็นช็อกโกแลตโหลสุดท้ายแล้วที่เขาต้องชดใช้หนี้ซึ่งสลักเวิร์ดก็รับปากมั่วๆว่าจะทำให้แล้วพากันกลับออกไปจากห้องพร้อมกับเริ่มปล่อยช็อกโกแลตออกมาใส่ทั้งสองคนทันทีพอวองก้าเริ่มหมดหวังแล้วเขาจึงเอาส่วนผสมช็อกโกแลตของตัวเองใส่ลงไปในห้องนี้เพราะอย่างน้อยก็จะได้ตายด้วยช็อกโกแลตของตัวเองที่ภาคภูมิใจ ส่วนทางฝั่งของสลักเวิร์ดพวกเขาก็ได้เอาช็อกโกแลตของวองก้ามาเปิดกินจนหมดเพราะอดใจไม่ไหวที่จะได้กินช็อกโกแลตแสนอร่อยแบบนี้อีกทำให้อุมป้าลุมป้าที่ได้รู้ว่าช็อกโกแลตโหลสุดท้ายมันถูกพวกสลักเวิร์ดกินจนหมดแล้วเขาก็รู้สึกโมโหอย่างมากแล้วดึงคันโยกระบายช็อกโกแลตในห้องออกเพื่อช่วยวองก้ากับนูเดิลเอาไว้เพราะจะไม่ยอมให้วองก้าตายก่อนที่จะได้ช็อกโกแลตโหลสุดท้ายมาต่อจากนั้นวองก้ากับนูเดิลก็พากันออกไปข้างนอกพร้อมกับสมุดบัญชีเล่มจริงของสลักเวิร์ดเพื่อแฉว่าสลักเวิร์ดกับพันธมิตรอีกสองคนทำการทุจริตหลายอย่างและติดสินบนเจ้าพนักงานมากมายซึ่งพอพวกสลักเวิร์ดเห็นว่าความลับถูกเปิดเผยแล้วก็คิดจะพากันหนีไปแต่จู่ๆตัวของพวกเขาก็ลอยขึ้นซะก่อนเพราะฤทธิ์ของช็อกโกแลตวองก้าที่พวกเขาแอบกินมันเข้าไปและในระหว่างนั้นเพื่อนๆของวองก้าก็ได้ปล่อยช็อกโกแลตที่ถูกเก็บเอาไว้ในชั้นใต้ดินออกมาจนหมดเพื่อไม่ให้พวกสลักเวิร์ดใช้มันในการติดสินบนใครได้อีกทำให้ประชาชนในเมืองจึงแห่พากันมากินช็อกโกแลตฟรีอย่างหนำใจแถมยังได้ลิ้มรสช็อกโกแลตของวองก้าที่ผสมอยู่ในนั้นด้วยและในระหว่างนั้นวองก้าก็ได้เห็นแม่ของเขาปรากฏตัวมาหาทำให้เขาจึงรู้สึกดีใจอย่างมากที่ในที่สุดแม่ก็โผล่มาตามสัญญาและเมื่อเขาได้เอาช็อกโกแลตชิ้นสุดท้ายของแม่ออกมาดูซึ่งตอนนี้เขาสามารถอ่านหนังสือออกแล้วจากการที่นูเดิลช่วยสอนให้ทุกๆคืนทำให้จึงเข้าใจข้อความที่แม่เขียนเอาไว้ก่อนตายความลับก็คือสิ่งสำคัญไม่ใช่ช็อกโกแลตแต่คือคนที่เราแบ่งปันให้ต่างหากพอรู้แบบนั้นแล้ววองก้าก็หักช็อกโกแลตชิ้นนั้นแบ่งให้กับเพื่อนๆทุกคนได้กินมันด้วยกันและวองก้าก็ยังบอกกับนูเดิลว่าตอนนี้พวกเขาตามหาแม่ที่แท้จริงของนูเดิลเจอแล้วเพราะลอตตี้เบลทำงานเป็นนักสลับสายโทรศัพท์และพยายามติดต่อหาแม่ของนูเดิลตลอดช่วงบ่ายจนในที่สุดก็ได้รู้ว่าแม่ของนูเดิลทำงานเป็นพนักงานในห้องสมุดจากนั้นวองก้าก็พานูเดิลไปพบกับแม่ที่พลัดพรากจากกันมานานทำให้นูเดิลจึงมีความสุขที่สุดในชีวิตที่ได้กลับมาเจอแม่ส่วนวองก้าในขณะที่กำลังเฝ้าดูสองแม่ลูกอยู่อุมป้าลุมป้าก็ได้โผล่มาหาเขาอีกครั้งวองก้าจึงมอบช็อกโกแลตโหลสุดท้ายให้เพื่อชดเชยหนี้ที่ค้างเอาไว้พร้อมกับชวนให้อุมป้าลุมป้ามาเป็นพนักงานแผนกชิมรสชาติในโรงงานช็อกโกแลตของเขาเพราะอุมป้าลุมป้าจะได้กินช็อกโกแลตที่แสนอร่อยอย่างหนำใจซึ่งพอได้ยินแบบนั้นอุมป้าลุมป้าก็อดใจไม่ไหวและตัดสินใจรับข้อเสนอของวองก้าเพื่อร่วมกันสร้างโรงงานช็อกโกแลตในฝันขึ้นมาส่วนทางฝั่งของคุณนายสครับบิดตอนนี้ตำรวจก็ได้มาเคาะที่ประตูเพื่อจะจับตัวเธอข้อหาสมรู้ร่วมคิดในการใส่เหงื่อเยติลงไปในช็อกโกแลตของวองก้าเพราะในบัญชีของสลักเวิร์ดได้มีรายชื่อของคุณนายอยู่ด้วยซึ่งคุณนายสครับบิดกับบลีเชอร์ก็พยายามทำลายหลักฐานทิ้งโดยการกินเหงื่อเยติที่เหลืออยู่ให้หมดแต่ว่ามันกลับเป็นหลักฐานในการมัดตัวชั้นดีเพราะตอนนี้รูปร่างของทั้งสองคนกลายเป็นตัวประหลาดไปแล้วทำให้ไม่สามารถแก้ตัวอะไรได้อีกจึงถูกจับไปในที่สุดแล้วเรื่องราวของพดาหนก็จบลงไปได้ด้วยดี ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยส่วนใครที่สมัครสมาชิกก็ทักแชทไปที่เพจ Facebook int inc spoiler เพื่อรับพวงกุญแจกันด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ